สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาริตายมกา นักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้จะมาอภิปรายในหัวข้อเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อหลักสูตรนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อหลักสูตรจะแบ่งเป็น สี่ ปัจจัยนะคะ ปัจจัยทางด้านสังคม ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ปัจจัยทางด้านปรัชญา และปัจจัยทางด้านการเมืองการปกครองค่ะ ปัจจัยทางด้านสังคม การศึกษาจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้สังคม การศึกษาจะช่วยให้คนในสังคมสามารถปรับตัวได้ เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การศึกษาจะช่วยให้คนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนะคะ การวางแผนทางการศึกษาจำเป็นต้องพิจารณาถึงโครงสร้าง และแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เพราะภาวะเศรษฐกิจมีผลต่อการศึกษาของประชาชนอยู่มาก กล่าวคือ ประการแรก เศรษฐกิจเป็นทุนของการศึกษา ประการที่สอง เศรษฐกิจต้องการกำลังคนที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ปัจจัยทางด้านปรัชญานะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจิตรศรีสะอ้านได้สรุปไว้ดังนี้ เนื้อหาสาระของการศึกษาปรัชญา มีส่วนช่วยกำหนดจุดมุ่งหมายของการศึกษา เพื่อให้ได้แนวทางการจัดการศึกษาที่ดีที่สุด เพื่อชีวิตและสังคมปัจจุบันและอนาคต ด้านวิทยาการ ปรัชญามีส่วนช่วยวิเคราะห์ สังเคราะห์ ตีความ โดยใช้เหตุผลตามหลักตรรกะวิทยา เกี่ยวกับคำและแนวคิด หลักการทางการศึกษา เพื่อให้เกิดความชัดเจนในความคิด ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นใจในการปฏิบัติงาน ปัจจัยทางด้านการเมือง การปกครองนะคะ รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษา ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างบุคคลให้มีความรู้ สำนึก และมีความรับผิดชอบต่อสังคมและตนเอง มีจริยธรรม คุณธรรม วัฒนธรรม พลานามัย ระเบียบวินัย มีความรัก และธำรงศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ